สวัสดีชาว Mir 4 ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคยไปกันบ้าง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันน่าจะนานพอสมควรเลยมั้ง ตอนนี้ทุกคนยังอยู่สบายดีกันอยู่ไหม นี่กำลังจะเข้าสู่ครบรอบ 3 ปีของเกม Mir 4 แล้วนะ เพราะว่าทาง patch อัปเดตเนี่ยเขาได้ชูโรงขึ้นมาแล้วว่า มันมีกิจกรรมที่จะเป็นวันครบรอบ 3 ปี แต่ว่ามันยังไม่ได้ครบรอบตอนนี้ มันเป็นแค่กิจกรรมที่เรียกว่าเรียกน้ำจิ้ม เรียกน้ำย่อยก่อนที่จะไปถึงวันครบรอบจริงๆ เขาก็มีของมาแจกพวกเราเนี่ยเยอะแยะมากมาย เรามาลองดูกันที่กิจกรรมแรกกันก่อนไหม มันคือเช็คอิน 7 วัน แน่นอนอยู่แล้วว่ากิจกรรมเนี้ยไม่มีใครไม่ชอบ เพราะว่ามันจะได้ของรางวัลแบบฟรีๆ แล้วของรางวัลวันแรกเนี่ยมันก็ให้เหรียญครบรอบ 3 ปีกับพวกเรามา เหรียญนี้สามารถนำไปวางในคัมภีร์โบราณได้ ใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินแล้วก็ยังไม่ได้เอาไปวางก็รีบเอาไปวางซะนะ ได้ buff ค่อนข้างที่จะดีมากๆ จะทำให้คุณแบบตีมอนได้แรงขึ้น แล้วก็ยืนได้นานขึ้น อัปเดตเรื่องที่ 2 ก็คือกล่องของขวัญจากมังกร ไอ้กล่องของขวัญตัวเนี้ยมันจะได้ก็ต่อเมื่อเราไปฟาร์มมอน ตรงนี้ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มนะ ก็เลยยังไม่มีให้ดู คิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าลักษณะกล่องเนี่ยมันจะเป็นยังไง ถ้าเราลองเลื่อนดู นี่ กิจกรรมมันบอกไว้อยู่ เนี่ยมันจะเป็นกล่องประมาณนี้ทุกคน ทุกคนได้เห็นก็น่าจะร้องอ๋อแหละ ว่ามันจะ drop จากมอน แนะนำให้เก็บให้ครบนะ เก็บได้ 50 กล่องต่อวัน อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของยังคงเป็นกิจกรรมครบรอบ 3 ปีเหมือนเดิม โชคลาภมหัศจรรย์โอเชอร์ 1 เหมือนกับว่าตัวเนี้ยมันจะลดค่าใช้จ่ายในการที่เราจะต้องเปิดพวกร้านค้า ถ้าเดาไม่ผิดนะน่าจะเป็นกิจกรรมตรงเนี้ยเรามาที่ตะกร้ารถเข็น แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทั่วไปนี่เลย ผมเปิดไปหมดแล้ว มันจะใช้แค่ 300 ทองแดงแค่นั้นในการที่จะเปิดพวกนี้ขึ้นมา กิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมนี่เลย อะไรนะ ท้าทายหินเวทในตำนาน แต่ว่ามันจะยังไม่ได้มาตอนนี้นะ น่าจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้า ถ้าเราลองคลิกเข้าไปดูซิว่ามันมาช่วงไหน เขาบอกว่าวันที่ 12 สิงหาก็คือตรงกับวันแม่พอดี น่าจะเป็นช่วงวันเสาร์หรือวันอาทิตย์หรือเปล่า แล้วก็มีระยะเวลากิจกรรมอยู่ประมาณ 2 วันด้วยกัน ก็เหมือนปกติทั่วไปแหละทุกคนนะ กิจกรรมเนี้ยมันก็จะให้หินเวทในตำนานกับเรา แต่ว่าผมเลิกสุ่มมานานแล้ว เพราะว่าไม่เคยได้เลยจริงๆ กิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรม อันเนี้ย คือมันมีการอัปเดต raid ใหม่เข้ามา ไอ raid ที่มันมีอยู่เนี่ยผมก็ยังลงไม่ค่อยจะครบเลย แต่มันก็มี อันใหม่มาละ นี่เลยศูนย์กลางของหน่วยฝึกผี ใครที่ยัง ไม่ได้ลองลงก็ขอให้ท็อปเซิร์ฟเนี่ยช่วยแบกหน่อยละกัน ทีนี้ ผมจะบอกว่า ตัวผมเองเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นมากสักเท่าไหร่ในส่วนของเกม Mir 4 ภาคหลังๆกิจกรรมส่วนตัวเราค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าวันนี้ผมอยากจะทำ clan ขึ้นมาอีก clan หนึ่งเนี่ยซึ่งมันคือ clan ที่ผมอยู่นี่แหละตอนนี้มันค่อนข้างจะร้างมากเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยหายไปค่อนข้างจะเยอะ แล้วแต่เดิมเนี่ยมันมี Nameless 3กับ Nameless 4นะถ้าเราเปิดดู ตอนนี้3กับ4เนี่ยเขายุบรวมกันเขาเอาคนที่อยู่ Nameless 4ไปอยู่ Nameless 3ก็คือคนที่มีเวลา ไปลุย ไปเก็บกล่องบอส ไป เอาบอสที่ลับแลเอาบอสที่จตุรัสอะไรพวกนั้นเนี่ยเขาก็จะเอามารวมกันที่ clan เนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า clan ที่ผมอยู่นะตอนเนี้ยมันจะเป็น clan ขุดละ <laughs> คนที่ไม่ค่อยมีเวลา มากนักก็จะมารวมกันอยู่ที่ clan เนี้ยรวมถึงผมด้วย <laughs> ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมอยากจะ โม clan เนี้ยขึ้นมาใหม่ ยังมีคนไทยเหลืออยู่ไหม ที่อยากจะทำสงครามกับคานิบาล ไอ้พวกคานิบาลเนี่ย มันมาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์313เนี่ยนานมากแล้วนะ แล้วมันเป็น clan ที่โยน war เนี่ยแบบต่อเนื่องจริงๆมันโยนแบบนี้มาประมาณ2เดือนติดละโดยไม่ให้พักเลยนะพอหมดสงครามปุ๊บมันก็โยนต่อพอหมดสงครามปุ๊บมันก็โยนต่อไม่มีได้พักหายใจเลยทุกคน แม้แต่ clan ขุดมันยังโยน <laughs> ผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะโม clan Nameless 4เนี่ยขึ้นมาใหม่ ยังมีคนเล่นเนี่ยหลงเหลือไหมว่างอีก เยอะมากเลยนะ40ที่ยังได้เลยอะ clan เนี้ย ยังมีคนไทยเหลือไหม อยากทำสงครามคุณมาเลยคานิบาลเนี่ยมีให้คุณล่าตลอดเวลา แต่ว่าผมก็แอบเห็นคานิบาลเนี่ยมีคนไทยเหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่า เขาอาจจะเล่นด้วยกันมานานแล้วมั้ง แต่ก็ไม่เป็นไร อัปเดตเรื่องต่อมาเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเอาอะไรมาให้พวกเราเล่นกันมีอุปกรณ์สืบใหม่ อุปกรณ์นี้สามารถสร้างได้ที่ หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงซึ่งผมก็อยู่นี่แล้วและเขาบอกว่าสร้างได้กับเจ้าเชาเชา ไหนเราลองดูสิ นี่ไง หนังสือพอก จังพอกยังจอง นี่ มันจะได้ค่าความเสียหาย critical แล้วก็เพิ่มความเสียหายโจมตี PVP ผมคิดว่าอันเนี้ย ถือว่าดีมากๆนะ ใครที่ สามารถหาเจ้าผงนี้ได้ผงนี้มันหาได้จากไหนบ้างทุกคน ถ้าคลิกดูเนี่ย มันบอกว่ายอดเขาลับแลชั้น11มีใครขึ้นไปบ้างหรือยังชั้น11ผมยังไม่เคยขึ้นไปเลยนะผมมีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปเลย เห็นมีหลายคนเนี่ยมีหลายตัวมากๆแต่ก็ พลังลบยังไม่ถึงไงก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ไปถ้าเราลองเข้าไปส่องดูดิ เนี่ยอันที่จะต้องใช้ พลัง 275,000 พลังรบ <laughs> มันไม่ใช่ขึ้นกันง่ายๆนะคุณต้องแบบทำของอีกเยอะเลยนี่ขนาดผมทำจนไม่รู้จะทำยังไงละสัตว์ทองก็ยังไม่มีกับเขา ผมก็ยังได้อยู่แค่ 236,000 เองแต่ว่าของทองผมก็ยังไม่มีนะ <laughs> คือ <laughs> มันใช้ทรัพยากรเยอะจริงๆแล้ว จริงๆอ่ะผมจะทำได้หลายหลายชิ้นมากเลยนะของทองเนี่ยแต่ผมเอาไปแบบคราฟพวก อะไรนะของเลื่อนขั้นน่ะที่มันต้องใช้แป้งใช้น้ำอมฤต เนี่ยอย่างเจอพวกวัตถุศักดิ์สิทธิ์เข้าไปเนี่ยขั้น4ไปขั้น5แบบนี้ดูมันใช้ของนะทุกคน320 160ผมเห็นแล้วผมเป็นอันสลบเลย <laughs> มันใช้โคตรเยอะ อัปเดตเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของ การปรับเปลี่ยนป้าย การแลกเปลี่ยนป้ายชำระดวงวิญญาณอ๋อเจ้าตัวนี้มันน่าจะได้จากกิจกรรมที่ อะไรนะประลองบทเพลงแห่งความตายอะ ที่มันจะมีรูปดาบขึ้นอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราก็ กดเข้าไปเล่นเนี่ยมันจะมีรูปดาบขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วเวลาเราไปแลกของเราน่าจะแลกที่ปราสาทบีชอนเขาน่าจะมีการ ปรับเปลี่ยน ทรัพยากรที่ใช้ในการแลก เดี๋ยวเราลองไปดูหน่อยแล้วกันว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้มันเป็นยังไงแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากหรอก เนี่ย อันเนี้ยเจ้าตัวนี้แหละมันมีการปรับเปลี่ยน ของที่ใช้ นี่ไงมีมาให้แลกด้วยแสดงว่าเราต้องลงไหมกิจกรรมนั้นก็ต้องลง แต่ว่าอันนี้ของดีมากเลยนะเนี่ยมี artifact ด้วย ผมไม่ค่อยได้ลงอ่ะมันไม่ค่อยตรงกับเวลาที่ผมว่างสักเท่าไหร่อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ การปรับปรุงกล่องเลือกวัตถุดิบมังกร อันนี้เขาน่าจะมีการเพิ่มลูกประคำมังกร epic เข้าไปด้วย มันน่าจะอยู่ตรงดามพโยเดี๋ยวเราลองไปดูซิว่าดามพโยเนี่ย เขา มีการปรับเปลี่ยนตรงนี้จริงไหม ไหน นี่ไงใช่ไหม น่าจะอันนี้แหละ นี่ไงมันมีการเพิ่มลูกประคำมังกรเข้าไปตอนแรกมันไม่มีตอนนี้มีแล้วนะมีเพิ่มเข้ามาแล้วแล้วก็เขามีการเพิ่มอะไรเข้ามาอีก กล่องเลือกวัตถุดิบมังกรตำนานก็มีการเพิ่มลูกประคำมังกรตำนาน มีไอเทมใหม่ กล่องเลือกวัตถุดิบ วัตถุโบราณมังกรตำนาน กล่องเลือกวัตถุดิบ โบราณ มังกรตำนาน มันอยู่อันไหนเหรอทุกคน กล่องเลือกวัตถุดิบ เหรอ มันน่าจะอยู่ตรงตัวนี้ไหมอะ กล่องเลือกวัตถุดิบ เอ๊ะมันอันไหนล่ะเฮ้อ มันก็หมดอยู่แค่นี้ไหม กล่องเลือกวัตถุดิบ อันนี้เหรอ อ๋อวิญญาณอีปิก อ้าวทุกคนผมไม่รู้นะว่ามันคืออันไหนแต่ว่า <laughs> มันบอกว่ามันมีการเพิ่มเข้ามา คุณสามารถใช้กล่องเลือกวัตถุดิบโบราณมังกรตำนาน เพื่อเลือกรับไอเทมหนึ่งอย่าง เหล็ก กล่องเลือกวัตถุดิบวัตถุโบราณมังกรตำนาน ใครเห็นบอกด้วยแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็มีการอัปเดตวิญญาณใหม่ วิญญาณเก่าก็ยังไม่เคยได้เลยมันมีวิญญาณใหม่มาอีกแล้ว วิญญาณตัวเนี้ยน่ารักมากเลยนะ
화려하고 깊은 게
ผมเห็นแล้วผมก็อยากได้ ดูสิ วิญญาณผมยังล็อกอยู่หมดเลย ดูท่าแล้วมันน่าจะไปสายทางป้องกันซะมากกว่าเนี่ยมีเพิ่มหลบหลีก เพิ่มต้านอ่อนกำลัง เพิ่ม EXP การล่า 20% โอ้โห เฮ้ยโคตรแจ่มอ่ะอยากได้อ่ะทุกคนถ้ามีติดตัวน่าจะดีมากๆเลย อัปเดตเรื่องต่อมาดูสิมีอะไรอีก อัญเชิญแบบพิเศษอ่ะโอเคไอ้เจ้าตัวนี้แหละมันก็อยู่ในอัญเชิญแล้วก็มีแฟชั่นใหม่ แฟชั่นรอบนี้ค่อนข้างร้อนแรงมากเข้ามาด้วยกันอยู่2เซตนะซึ่งผมเนี่ยก็ทำการ ดึงมาแล้วล่ะ แล้วก็ <laughs> ถึงแม้ไม่ค่อยได้ไปไหนกับเขาแต่ว่าชุดเราต้องมีครบนะพอบเรา เผื่อว่าเราจะต้องไปแบบ ผจญภัยอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยได้เตรียมไว้แล้ว แล้วก็คิดว่าสีนี้ ชุดนี้สวยนะทุกคนผมว่าโอเคเลย มันอยู่ที่ว่าเราจะแต่งไปในโทนไหน อันนี้ดูเหมือนเรียบร้อยไปนะแต่ถ้าเปลี่ยนสีกางเกงน่าจะ work นี่ แต่ผมว่าสีฟ้าอ่อนเนี่ยสวยสีนี้สวยสุด อ่ะผมจะใส่สีนี้เลยละกัน ปั๊บใส่แล้วนะ แล้วก็หมวกเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับเซตทุกคนลืมไปหรือยังว่ามันมีหมวกไอ้ที่เป็นแว่นตาว่ายน้ำเนี่ยแจก ตอนที่ช่วง น่าจะช่วงสงกรานต์หรือเปล่าแล้วทุกคนก็ได้มันมา มันเข้ากับธีมชุดนี้เลยนะเห็นไหม หรือจะใส่แว่นอันนี้ก็เข้าเช่นกัน ผมใส่แว่นอันนี้เลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรารู้ว่าเป็นยังไง ทุกคนโคตรแจ่มเลยอ่ะโอ้ย โคตรเด่นเลยเด่นอยู่คนเดียวอ่ะนี่เป็นไงล่ะ เด่นอยู่คนเดียวโอ้โห เอ้ยชุดเก่ามากเลยนายเนี่ยโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ดูชุดเราหน่อยนี่ ยังแจ่ม อ่ะทุกคนอย่าลืมนะ ผมอยากที่จะโมแคลนเนมเลส4ขึ้นมาใหม่ คนไทยที่ยังเหลืออยู่ใครอยากทำสงครามก็ ลองติดต่อผมมาได้แล้วกันนะผมจะรอทุกคน อยู่ที่313สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย